โอม คุรุปัชฌายาจาริยคุณังหังวันทามิ ขออาราธนาบารมีพุทธองค์พระพรหมธาดาพ่อพิฆเนศเทพทุกองค์พระโพธิสัตว์กสิทธิ์กันที่จังองค์พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรเจ้าแม่กวนอิม และอากงประสิทธิ์ประสาทประทานุญาตการประกอบพิธีกรรม ให้กับนางยอนมั้นเกิดวันพุธ พุทธศักราช 2509 อายุ 55 ปีนี้ ในการถวายหม้อบูชาแด่พระแม่ธรณี เพื่อเสริมดวงชะตา ขจัดเคราะห์ภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีความเป็นสิริมงคล ในการลูกสวดมนต์บูชาหม้อแห่งนี้เพื่อบูชาแด่พระแม่ เพื่ออุ้มชูเลี้ยงดูชีวิตให้เจริญเติบโตทั้งทางกายและทางจิตวิญญาณ และทางนามธรรม รูปธรรม และทางจิตวิญญาณ ให้เป็นสิริมงคล แคล้วคลาดปลอดภัย สืบต่ออายุ สืบต่อชะตา หนุนเสริมดวงชะตา พลิกจากร้ายกลับกลายเป็นดี โชคลาภมั่งมี สุขภาพแข็งแรง สุขสันติ สุขสันติ สันติสุขเทอญ สาธุ